สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวค่ำช่องวันกับนิปปอนนวนันท์นะคะเรายังตามกันต่อกับประเด็นดราม่าการใช้เงินกองทุนประกันสังคมล่าสุดมีการออกมาแฉว่านำเงิน 84 ล้าน5แสนบาทไปซื้อที่ดินที่ชลบุรีเพื่อนำไปก่อสร้างสำนักงานนะคะแต่กลับถูกปล่อยร้างเอาไว้ ล่าสุดวันนี้มีคำชี้แจงจากประกันสังคมออกมาแล้วค่ะ
เข้าไงเนี่ย ใจพวกเราด้วยแล้วเราก็เข้าใจตรงกันว่า
นางนิยดาเสนีมโนมัยรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม
ใช่ค่ะเราต้องดำเนินการตามกฎหมายตอนนี้ก็
ชี้แจงผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
เรื่อง ผู้โปรแกรมเมอร์เขาก็เครียดเหมือนกันแหละ
กรณีการจัดซื้อที่ดินสร้างสำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีแห่งใหม่
ถ้าไปดูในเรื่องของตัว ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเนาะที่เราให้หน่วยงานภาครัฐสนับสนุนภาครัฐด้วยกันเนี่ย
ด้วยงบ 84 ล้าน5 แสนบาทแต่กลายเป็นที่ดินรกร้าง
เราสามารถ
โดยระบุว่ากรณีนี้สามารถจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงได้คณะกรรมการสรรหาตั้งเกณฑ์ว่าต้องไม่ห่างจากที่เดิมมากนักมีรถสาธารณะผ่านเดินทางสะดวกจึงได้คัดเลือกจาก 11 แห่งเหลือ 3 แห่งค่ะส่วนแปลงที่ซื้อนี้แม้จะไม่ติดถนนใหญ่แต่เดินเข้ามาจากถนนสุขุมวิท 200 เมตรห่างจากที่เดิม 800 เมตรอยู่ในแหล่งชุมชนถ้าซื้อที่ดินติดถนนใหญ่ก็จะหายากและแพงกว่ามาก ก่อนซื้อที่ดินประเมินราคาซื้อขายในตลาดย้อนหลัง 3 ปีตามระเบียบแล้วราคาที่ซื้อครั้งนี้เฉลี่ยไร่ละ 16 ล้านบาทเมื่อเทียบกับราคาที่ดินติดถนนสุขุมวิทบางจุดอาจจะพุ่งถึงไร่ละ 50 ล้านบาทค่ะจึงเป็นที่มาของการซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงส่วนเรื่องที่ว่าทำไมยังไม่ก่อสร้างนั้นประกันสังคมเพิ่งได้รับแบบแปลนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังพิจารณาว่าแบบอาคารเหมาะสมกับการใช้งานหรือว่าต้องปรับปรุงหรือไม่ เสร็จแล้วจึงจะมีการกำหนดราคากลางและขออนุมัติก่อสร้างค่ะ ส่วนความคืบหน้าการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ทางกกต.ได้มีการแถลงข่าวร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการกงสุลถึงกระบวนการคัดแยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วทั้งจากในประเทศและต่างประเทศค่ะ
งานนะครับวันนี้เรามีงานแถลงข่าวนะครับเรื่องเกี่ยวกับ เปิดกระบวนการเลือกตั้งปลายทางนะครับ400 เขตเลือกตั้งนะครับ
พร้อมกับมีการแสดงขั้นตอนการลำเลียงบัตรเลือกตั้งและมาตรการการรักษาความปลอดภัยเพื่อส่งมอบบัตรเลือกตั้งสู่พื้นที่เขตเลือกตั้งปลายทางทั้ง
วันนี้ได้เกียรติจากท่านผู้บริหารทั้ง4
400 เขตทั่วประเทศในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ระบุถึงข้อสงสัยที่ว่า
เป็นไปด้วยความ
คะแนนที่ลงไปในวันเลือกตั้งล่วงหน้าจะไปถึงเขตเลือกตั้งหรือไม่เพราะจะต้องหย่อนบัตรทั้ง2ใบในซองและต้องส่งซองไปให้ถึงเขตเลือกตั้งนั้นยืนยันว่าทุกซองทุกบัตรเลือกตั้งจะถูกส่งไปถึงเขตเลือกตั้งแน่นอนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการ ลงคะแนน ก็ทุกบัตรเลือกตั้งทุกซองการเลือกตั้ง ไปถึงเขตอย่างถูกต้องแน่นอนที่เป็นข่าวที่มี ผู้ได้ รายงานหรือแจ้งว่ามีเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งก็จะมาดูว่า เหตุการณ์ ความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร แล้วผมคิดว่าความเป็นจริงเหล่านี้แหละครับจะอธิบายเรื่องเหล่านั้นได้ดีที่สุด ก็ต้องรอ เร็วๆนี้นะครับน่าจะเรียบร้อย
ขณะเดียวกันวันนี้ศาลปกครองกลางอ่านคำพิพากษายกฟ้องคดีที่ดร.อุศนีอาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยื่นฟ้องกกต.กรณีเปิดลงทะเบียนประชามตินอกเขตกระชั้นชิดเพียงแค่3วันอีกทั้งยังเกิดเหตุระบบเว็บไซต์ล่มศาลให้เหตุผลว่าทางกกต.ปฏิบัติตามระเบียบและยังมีช่องทางลงทะเบียนถึง3ช่องทางค่ะ เรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะวันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่ากกต.ไม่อนุมัติเพิ่มเติมค่ะ ให้มีการทำเรื่องเสนอใหม่ยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าวันนี้นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยถึงเรื่องงบเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมว่าครม.ได้อนุมัติงบเยียวยาน้ำท่วมไปแล้ว 2-3 รอบรวมกว่า 20,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนรายละ 9,000 บาทค่ะในภายหลังมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มทำให้งบไม่พอจึงขอเพิ่มงบประมาณอีก
รวมๆแล้วประมาณ 1,100 ล้านซึ่งเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว
2,100ล้านบาทครอบคลุมพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างและบางส่วนของภาคใต้
ได้มีการ เข้ามาหารือกันในครม. และครม.
แต่เนื่องจากอยู่ในช่วงยุบสภาการใช้งบกลางต้องขออนุมัติจากกกต.แต่กกต.
ก็ได้อนุมัติยอดวงเงินนั้นไป ทีนี้อยู่ในช่วงของการ
ยังไม่อนุมัติและให้กลับไปจัดทำเรื่องเสนอใหม่
ยุบสภา เพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ย เมื่ออยู่ในช่วงการยุบสภา
รัฐบาลเตรียมให้ปภ.เสนอเรื่องเข้าครม.
เมื่อมีการจะใช้
อีกครั้งก่อนส่งให้กกต.
งบกลาง ก็จะต้องไปขออนุญาตจากกกต.ก่อนแล้วเนี่ยครม.ไม่ได้ช้าเลยครับแล้วก็ได้อนุมัติทั้งหมดเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่ว่ามีปัญหาในช่วงของการยุบสภาบางคนก็บอกว่าได้ยุบสภาหนีถ้าไม่ยุบสภาก็สามารถที่จะอนุมัติได้จริงๆเราอนุมัติไปก่อนเรียบร้อยก่อนที่จะมีการยุบสภาเรื่องนี้เหตุเกิดก่อนที่จะมีการยุบสภาและอนุมัติทั้งหมดไปแล้วเพียงแต่ว่าที่มันขาดเนี่ยมันขาดในตัววงเงินเท่านั้นเองและในตัววงเงินเนี่ยก็ขาดเพิ่มเติมมาจากที่มีการสำรวจเพิ่มที่มีการไปแจ้งเพิ่มเติม
พิจารณาใหม่ค่ะ นอกจากนี้นายภราดรยังฝากให้ทางกกต.พิจารณาเรื่องของงบกลางอย่างละเอียดนะคะเพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ
มีการสำรวจเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ จากพี่น้องประชาชนที่ไปลงทะเบียนเพิ่มเติมเข้ามาใหม่
หมดเวลาของข่าวค่ำช่องวันแล้วนะคะจบข่าวในคืนนี้แล้วคุณผู้ชมติดตามชมละครแม่หยัวต่อได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไทเกอร์พลัสพร้อมปกป้องดูแลบาดแผล